รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สน.แสนแสบ
สน.แสนแสบไขคดีบันเทิงแสบวันนี้ พบกับประเด็นร้อนของคนในวงการบันเทิง หลังจากที่โดนต้มตุ๋นหลอกลวง จากโครงการของกระเทยใจมารแอบอ้างโครงการหลอกลวงคนในวงการ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดในรายการสน.แสนแสบ
เจมส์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 เดินหาอะไรเจมส์
ครับ ผมพยายามจะเดินแบบอยู่พี่ด้าก็เดินข้างหน้าไงแล้วเดี๋ยวผมแบบวนๆให้เป็นเหมือนตัวเกะกะอยู่ข้างหลังอ่ะ
เป็นพ็อปประกอบเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ดาด้าคร
สวัสัดีเจมส์ค่ะมาแล้วนะคะกับสน.
บ ครับผ ม แสบแส
แสนแสบเย
บ
้
แต่วันนี้มีคดีแสบๆเพียบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ
อันนี้ก็เป็นพิธีกรแม่ลูกอ่อนขยันทำงานมาก
ส่วนนี้ล่ะ
อ๋ออันนี้เป็นพิธีกรคุณพ่อลูกอ่อน
อนาคตพ่อลูกอ่อนว่าที่
ใช่ ถามว่าขยันไหมตอบตรงนี้เลยครับมาก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าลูกต้องใช้เงินครับผม
ถูกต้อง
การมีลูกเนี่ยการเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบว่าเรื่องยาก
ถามฉันเลยถามฉัน
แต่การหาเงินมาเลี้ยงลูกเป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลย นี่ไงเนี่ยอุปกรณ์อะไรที่ยังขาดอยู่บอกได้
พี่ด้านี่จะให้มา
พี่ขายต่อ
โอ้ เสื้อผ้าแบบใช้แล้วอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรของมันเป็นแบบสิ่งที่พี่ซื้อมา พี่ว่าเป็นการคืนทุนแล้วพี่รักน้องพี่ขายต่อได้
สมมติพี่ซื้อมากางเกงน้องเนี่ย
ค่ะ
ตัวละ1,000พี่ขายผมอะไรแบบ
700ละกัน
เดี๋ยว700เลยเหรอ ผมเดินไปซื้อ ข้างๆแกมมี่ได้ไหม
ไม่เป็นไรของพี่ที่ของดี
มีแบรนด์เนม
เพิ่งใส่ได้แค่ครั้งสองครั้งครับแล้วอย่างนี้ไง
อ๋อ700 บาท
700 ขาดตัวเนาะ
เอาวันนี้ครับหยุดเรื่องของเราก่อนนะเพราะเรามีเรื่องดีๆนะมาฝากคุณผู้ชมของเรานะกับรายการสน.แสนแสบครับเริ่มจากเรื่องแรกนั่นก็คือคอนเสิร์ตของพี่ดี้
กันเอง ค่ะ ใช่ค่ะก็สำหรับเป็นคอนเสิร์ตที่หลายๆคนอยากดูนะคะเพราะว่าพี่ดี้เนี่ยเขาก็แต่งเพลงเอาไว้เยอะมาก
ถูกต้องครับ
เพลงเพราะๆมีหลายเพลงเลยทีเดียวค่ะคอนเสิร์ตนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คือรู้สึกพี่ดี้เนี่ยก็เหมือนพี่ชาย ความเฮฮาหรือการที่แกได้ กอดเราหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้มีรอยยิ้ม
แกจะสอนเราได้นะคะคือจะหยอดอะไรสักอย่างเพื่อให้เรากลับไปคิด
พี่ดี้สามารถเข้าใจน้องๆผู้หญิงได้โดยเหมือนกับแบบ part หนึ่งเขาคิดแบบผู้ชาย part หนึ่งเขาคิดแบบผู้หญิง เขาสามารถเข้าใจและปลอบใจน้องๆได้
เขาก็จะเป็นคนพูดจาคำคมๆเขาจะมีคำง่ายๆคมๆที่อธิบายได้ตัวเองได้เลยทันที
แล้วก็ไม่ต้องเยอะแยะคำแต่ว่ามันเป็นอะไรที่กระแทกแล้วโดนอ่ะเหมือนมาถึงปุ๊บฉีดยาปุ๊บฉีดยาเป๊ะเป๊ะเป๊ะหายเลยอะไรเงี้ย
ผมจะเป็นคนชอบอ่านเนื้อเพลงเพราะฉะนั้นแม้แต่พี่ดี้เขียนเพลงให้คนอื่นหรือแล้วเรามีเนื้ออยู่เนี่ยเราก็จะมาดูศึกษาลายลักษณ์อักษรของพี่ดี้มากกว่าเพราะผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้
น่าดูมาก ใช่แล้วค่ะ 2 วันด้วยกันนะคะ ที่จะโชว์คอนเสิร์ตค่ะ 24 แล้วก็ 25 มกราคมนี้นะคะ ที่ Royal Paragon Hall นะคะ
ส่วนใครอยากซื้อบัตรนะครับสามารถซื้อได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น www.thaiticketmajor.com หรือว่าไปที่
ค่ะ
Thai Ticket Major ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆได้นะฮะบัตรราคาไม่แพงครับมีตั้งแต่
อืม
3,500 บาท 3,000 บาท 2,500 บาท 2,000 บาท 1,500 บาทนะหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะที่ www.atimeshowbiz.com ครับ
ใช่ค่ะว่าเป็นคนหนึ่งที่จะไปดูคอนเสิร์ตนี้ชอบมาก
ผม
ไปดูไปดูดีมาก
ไปทำพิธีกรข้างหน้า
เออ
แลกบัตรคอนเสิร์ตครับ
<laughs> ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
ซื้อแล้วแต่ช่วงนี้ใช้เงินเยอะ
เอ อ เออแล้วก็
ทำงานแลกด้วย
เอาเผื่อจะได้แบบไม่ต้องซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
บอกตรงนี้เลยนะครับผม
ว่า
ทำงานแลกบัตรครับผม
<laughs> ค่าตัวไม่เอาประมาณนี้
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆนะเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิงต่างๆครับกับช่วงแรกของเรานะลงบันทึกประจำวันเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วง ลงบันทึกประจำวัน
ถ้าพูดถึงซีรีส์ยอดฮิตของคนไทยจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ นอกจาก Club Friday The Series 5 ความรักกับความลับ ซึ่งในครั้งนี้พี่ชอตสายทิพย์และพี่เอสวรลิศได้ออกมายืนยันถึงความเข้มข้นในตอนที่มีชื่อว่าความลับของหัวใจที่ไม่มีจริง ว่าไม่แพ้ตอนอื่นๆ อย่างแน่นอน แถมครั้งนี้ยังได้ผู้กำกับฝีมือดี และเหล่านักแสดงที่เป็นขวัญใจสาวๆมาร่วมงานด้วย จะเป็นใครไปติดตามกันเลยครับ
Club Friday เป็นเรื่องของความรักที่เป็นต้องบอกว่ามันคือชีวิตของคนจริงๆที่อยู่ในสังคมจริงๆอะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราคงพบว่ามันมีความรักประเภทหนึ่งค่ะเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากการคิดไป อยากมีอยากเป็นอยากได้เป็นความฝันเป็นความหวังเป็นความตั้งใจของตัวเองคนเดียวอาจจะเกิดจากคนที่มีปัญหาอื่นๆใดๆมาแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาด้วยการวิ่งมาหาความรัก แล้วก็ยุคนี้สมัยนี้นะคะ โซเชียลต่างๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันก็ ง่ายสำหรับคนเราที่จะมีความรักแบบไม่จริงแบบ จับต้องไม่ได้แบบเพ้อฝันเลื่อนลอย
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ พี่ชอตพี่เอสนะฮะกับ Club Friday ก็ตอนแรกโทรมาชวน ก็คือเราก็เคยดู Club Friday มาบ้าง ก็คิดว่าได้ตบจูบแน่เลย ได้แบบอื้อฉาว
แซ่บอะไรเงี้ย
ปรากฏก็ได้ทำเรื่องแบบน้องมโนอะไรอย่างเงี้ย
แปลกมากที่คนในยุคปัจจุบันสามารถหลงรักผ่านตัวอักษรหรือสติกเกอร์ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเผอิญเจ้าของเรื่องก็มีความคิดหรือการพร่ำเพ้อถึงแบบ คนที่เขาแบบติดต่อผ่านโซเชียลตรงนี้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันจริงๆถ้าย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นนะครับ คือก็ต้องบอกว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนในสังคมมักจะถามว่า รู้ตัวตอนไหนหรืออะไร
ก็เป็นตัวละครเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ก็ แรก ๆ ก็ยัง สับสนว่าเอ๊ะ ตัวเราชอบอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ เขามีปัญหากับที่บ้านนิดหนึ่งในเป็นเรื่องของที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้เขาก็เลย เหมือนคนที่กำลังต้องการใครสักคนที่เป็นที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็ไปเจอแบบคนคนหนึ่งใน Social แล้วมันก็เกิดเป็นความรักขึ้นมาซึ่งความรักนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองค้นกันดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาถึงพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์แม้จะไม่ยอมเปิดปากเรื่องความสัมพันธ์ที่แน่ชัดกับนางเอกข้ามช่องเบลล่ารานีแต่ก็คงไม่พลาดที่จะถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาเพราะล่าสุดแอบเห็นหนุ่มเวียร์ประคับประคองสาวเบลล่าในโรงพยาบาลกลางดึกดูแลใกล้ชิดขนาดเนี้ยไม่รู้หนุ่มเวียร์จะว่ายังไงส่วนเรื่องวันเกิดของสาวเบลล่าก็ใกล้เข้ามาแล้วจะมีของขวัญพิเศษให้น้องคนสนิทหรือเปล่าจ้าหนุ่มเวียร์
ไม่มีครับ นี่ผมก็ดูในอินสตาแกรมน้องก็ไปเที่ยว ก็คงไม่น่าไม่สบายนะครับก็คงจะสบายดีแหละครับ
น่าจะเข้าใจผิดป่ะคะ
น่าจะเข้าใจผิดนะ
แต่ว่ามีคนเห็นว่าเราไปด้วยกันที่โรงพยาบาลแบบว่าพยุงน้อง
ไม่มีครับไม่มีเลย ไม่มีครับน้องสบายดีแข็งแรงมาก
พี่เวียก็แข็งแรงมาก
พี่เวียแข็งแรงสุดๆเลยครับไม่ต้องห่วงเลยครับ
อย่างใกล้วันเกิดน้องแล้วอะค่ะพี่เวีย24นี้มีอะไรจะให้น้องบ้างไหมคะ
ผมเห็นเขาลงว่าเขากลับมาหลังจากวันเกิดนะก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเพราะว่าจริงๆช่วงปลายปีผมก็พักผ่อนของผมอะไรเงี้ยคุณแม่ผมก็ไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะลงมาหาผมช่วงนั้นพอดีก็คงอยู่กับครอบครัวครับ
ไม่รู้เป็นเพราะแฟชั่นเซ็กซี่ของคู่รักซีศิวัฒน์กับภรรยาสาวเอมมี่หรือเปล่านะจึงทำให้แฟนคลับมาโพสต์แสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมของหนุ่มซีแรงจนน่าตกอกตกใจกับข้อความที่ส่อแววโรคจิตงานเนี้ยเมื่อได้เจอตัวหนุ่มซีกับภรรยาสาวเอมมี่ก็ต้องรีบขอดึงตัวมาถามไถ่ทันทีว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะ
ที่มันตกใจเพราะว่าวันนั้น น้องนักข่าวเป็นคนเอา วันนั้นน้องนักข่าวเป็นคนเอามาให้ดูก็เลยตกใจแล้วก็มันก็น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะรูปไม่น่าจะต้องคอมเมนต์แบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
เราซีเรียสกับอันนี้ไหม
ไม่เฉยๆมากๆ
แต่ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า ก็ดาราคนอื่นก็เจอแบบนี้แหละมันก็จะชอบมีคอมเมนต์อะไรแบบที่แบบ แต่ว่าเราก็แค่ลบออกว่าแบบเวลาคนอ่านหรือว่ามันอาจจะแบบไม่สุภาพหรืออ่านแล้วแบบมันไม่เจริญตาก็ลบออกกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไร
ถามว่าจะต้องระวังตัวเองมากไหมจะต้องกังวลอะไรมากไหมไม่เลยเฉยๆมากๆก็คือมันเป็นพื้นที่สาธารณะหนึ่งนะครับสองก็คือว่า เราไม่สามารถห้ามให้คุณไม่ทำ ไม่สามารถให้ใครทำอะไรได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็อยู่ที่ตัวคุณเองที่คุณจะใช้วิจารณญาณ
บล็อกไหมพี่
ผมว่าเรื่องบล็อกนี่เรื่องเล็กมากเพราะว่าถ้าสมมติเขาอยากจะเข้ามาพูดอะไรอีกเนี่ยบล็อกไปก็เท่านั้นมันก็สร้างไอจีใหม่ได้อยู่แล้ว
ออกอาการเซ็งทันทีหลังจากที่พระเอกหนุ่มนิววงศกรโดนหมอดูทักว่าไม่ใช่เนื้อคู่กับนางเอกสาวนาวทิสานาถแถมยังบอกอีกว่าปีหน้าเนี้ยอาจจะถึงขั้นเลิกรากันเลยเจอแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าทั้งสองจะเกิดอาการหน่อยหรือเปล่าพร้อมถามถึงความรักของทั้งสองกันหน่อยที่ดูไม่ค่อยหวือหวาโชว์หวานแบบคู่รักอื่นๆเอาซะเลยเรื่องเนี้ยจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
คือปกติก็รับงานปกติอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่างานคู่ยังไม่มีใครจ้างครับ ไม่มีใครจ้าง อะไรฮะ
ต้องถามผู้จัดการแล้วค่ะถามผู้จัดการได้เลยค่ะพี่เก๋ของเรา
คือเราก็รับงานปกติครับไม่เคยแบบปฏิเสธงานคู่อยู่แล้วครับก็ต้องกลับไปถามหมอดูครับผมไม่มีความเห็นครับ ไม่มีความเห็นครับไม่มีความเห็นเรื่องดวงครับ ก็ไม่ได้ไม่เชื่อแต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่ครับผม
โกรธไหม
ไม่โกรธครับผม
แล้วน้องน้อยมากไหม
ไม่หน่อยครับก็อย่าไปสนใจแค่นั้นเองครับ
น่าเฉยๆค่ะไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรตรงนี้ด้วยแล้วก็จะบอกว่าแบบเลิกกันคือเราก็ยังไม่ได้แบบตกลงปรงใจว่าเราคบกันเป็นแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเวลาเราก็ไม่ได้ปิดบังเวลาเราไปไหนเราก็บอกว่าเราไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่ๆมาถามว่าเอ้ยเนี่ยเห็นพี่นิวพี่นายกินข้าวกันก็ไปค่ะก็บอกว่าไป
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบดูหมอดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่เลยไม่เคยดูเลย
มาถึงคู่รักที่มักจะควงคู่ออกงานด้วยกันบ่อยๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรกับหนุ่มเคลลี่ธนภัทรเห็นตัวติดกันแบบนี้ปีใหม่จะมี plan ควงกันไปหวานที่ไหนหรือเปล่านะพร้อมถามถึงเรื่องของหนุ่มเคลลี่ที่เคยมีปัญหากับคุณพ่อของสาวกรีนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างรวมถึงเรื่องราวของเพื่อนคนสนิทอย่างพอสรันด้วยว่าเจ้าตัวเขารู้เรื่องหรือเปล่าครับ
ไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวนะเพราะเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาคุยในกองครับก็เลยไม่ทราบ
เพราะว่าเห็นบอกว่าเหมือนแบบตัดเรื่องกันเลย
เอาเหรอขนาดนั้นเลย ไม่ได้ติดตามคือไอ้พวกข่าวแบบนี้ผมจะตกข่าวมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมไม่ถามให้นะครับเดี๋ยวผมเจอพอส
แต่ส่วนตัวพี่เคลลี่รู้จักกิฟด้วยไหมคะ
รู้จักน้องกิฟแต่ไม่ได้สนิทจะสนิทกับพอสมากกว่าว่าผมได้ร่วมงานกับพอสมาแล้ว ส่วนน้องกิฟก็จะรู้จักคือน้องในช่องนะครับแล้วก็ได้เล่นละครกับน้องกรีนแต่ไม่ไอเรื่องส่วนตัวนะจริงๆก็ไม่ได้มาคุยกันในกองหรอกครับไอเรื่องส่วนตัวแบบนี้ครับ
แล้วแต่พี่เขาอะ <laughs> ก็ยังไงก็ได้
อะไรคันใหม่ซ้อนได้แล้วนะ
คันใหม่ อ๋อ คันไม่ใหม่ก็ซ้อนได้ซ้อนได้หมดอะค่ะก็ขึ้นอยู่กับพี่เขาเขาจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า คือเราแบบผู้หญิงอะเนาะเราก็ไม่ได้จะซ้อนง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องคนที่เขาขับเป็นขับเก่งแล้วก็ปลอดภัยอะไรเงี้ย
ไม่ได้เจอใช่ ก็ยังไม่รู้ก็มีโอกาสเมื่อไหร่ก็เจอคือมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะนะฮะไม่ได้เป็นแบบโอ้แต่ละครั้งที่มาก็จะถามได้เจอได้เจอเนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องปกติได้เจอก็ได้เจอไม่ได้เจอก็คือไม่ได้มีเรื่องคือเรา เคลียร์อะไรกันหมดแล้วอะเนาะ
ขึ้นแท่นเป็นนางเอกดาวรุ่งอีกคนสำหรับสาวหน้าหวานอย่างโบธัญสุพางค์แต่ล่าสุดก็มีข่าวว่าเกิดการเสียบบทละครแทนกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือว่าคนที่จะมารับบทพจมานในละครบ้านทรายทองคือสาวโบแต่สุดท้ายกลายเป็นสาวมินพีชยาแบบเนี้ยวันจะมีปัญหาการร่วมงานต่อๆไปหรือไม่คนจะมองว่าคอมเมนต์กันในช่องหรือเปล่าไปฟังจากสาวโบพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า
ก็ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าโบไม่ได้เล่นละครเรื่องบ้านทรายทองเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีใครติดต่อมาเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงว่าปีที่แล้วที่โบเล่นละครเวทีเรื่องวาวุ่นมันจะมีบทเรื่องบ้านทรายทองอยู่ในนั้นทำให้คนอาจจะคิดสลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เล่นค่ะไม่งงมั้งคะเพราะว่าจริงๆแล้วโบก็มีรูปใน Instagram รูปหนึ่งที่ถักเปียสองข้างแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นรูปจากละครเวทีทีนี้โบเองก็ อาจจะเขียนแล้วก็อาจจะมีคนอ่านแบบไม่ชัดเจนแล้วก็คงคิดว่าเป็นเรื่องบ้านทรายทองในละครช่อง7แต่ว่าไม่ใช่
ได้คุยกันกับพี่มินบ้างไหมคะ
ก็คือเวลาเจอกันเราก็จะคุยเรื่องสัพเพเหระแต่ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องงานหรือว่าเรื่องบ้านทรายทองนะคะ
กลัวจะมีปัญหาเกาเหลา
ไม่มีค่ะ
มากันที่หนุ่มนักร้องนักแสดงก๊อฟพิชยะกันบ้างที่เพิ่งจะเซอร์ไพรส์วันเกิดของน้องชายไมค์พิรัตน์ไปก็เป็นการยืนยันว่าพี่น้องคู่เนี้ยเขายังสนิทและยังรักกันมากเหมือนเดิมแต่ก็ยังหนีไม่พ้นที่จะถูกถามไถ่เรื่องหัวใจกับอดีตคนรักเก่าอย่างสาวเคที่ที่จู่ๆก็มีข่าวลือว่าเหมือนจะกลับมา return กันอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่ข่าวลือนะงานเนี้ยให้หนุ่มก๊อฟเคลียร์เองเลยดีกว่าครับ
ก็ไม่ได้ติดต่อครับแต่ก็ไม่ได้แบบจากไม่ดีครับอืม ก็คือเป็นเพื่อนกันปกติได้ก็ไม่ได้คิดว่าการที่แบบ เลิกรากันแล้วแบบว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ครับอืม
ใจรับคนใหม่ได้เลยไหมคะหรือว่า
คือไม่ได้มานั่งตั้งว่าแบบต้องเปิดใจรับได้เลยหรืออะไรได้เลยครับก็คือแบบคือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอืมคือถ้าวันหนึ่งจะมีใครเข้ามาเดี๋ยวมันก็มีเองอะครับไม่ต้องไปแบบอืม
ตอนนี้ยังไม่มี
ยังครับก็เรื่อยๆครับ
หลังจากที่ได้จูงมือหนุ่มอัลเบิร์ตเดมอนสละโสดก็ดูเหมือนนักร้องสาวอย่างอ้อนลักขณาห่างหายวงการไปทำเอาแฟนๆหลายคนบ่นคิดถึง อยากรู้ว่าชีวิตหลังแต่งงานของสาวอ้อนนั้นเป็นยังไงบ้างจะสวีทกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะ ล่าสุดพอได้มีโอกาสเจอตัวสาวอ้อน เลยต้องขอถามกันสักหน่อย ว่าชีวิตตอนเนี้ย happy ดีหรือเปล่าครับ
ดีค่ะก็จริงๆอ้อนไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างมากเพราะว่าจริงๆคบกันมานานพอสมควรแล้วก็มันก็เลยเหมือนกับอยู่เป็นเพื่อนนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันแบบว่านานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาอยู่ด้วยกันมันก็จะมีสิ่งที่ต้องปรับนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมพื้นฐานก็คุยกันเหมือนเดิมปีใหม่คิดว่าจะไปฮ่องกงค่ะคิดว่าน่าจะเจอเพื่อนๆชาวไทยเยอะพอสมควรแล้วก็จริงๆไม่ได้ไปสวีทด้วยเพราะว่าไปกับเพื่อนประมาณ5-6คนค่ะตอนนี้ยังไม่คิดค่ะเพราะว่ายังสนุกกับการทำงานอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าปีหน้าเกิดมีลูกขึ้นมาเราก็โอเคเราก็ happy เพราะว่าเราก็ถึงวัยแล้ววัยอันควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องรอดูไม่อยากกะเกณฑ์ว่าควรจะมีตอนไหน
มีเธอ
นี่
มีเธอ
ทำไมอีกอะสิชอบอยากมีลูกเงี้ยเหรอ
มีลูกสนุกจะตาย
โอ้สนุกมาก
จะต้องจินตนาการว่าอนาคตเราต้องวางแผนยังไง
สนุกมาก
จะมีคนมาช่วยอะไรยังไง
อ่า
จะต้องอดขี่มอเตอร์ไซ
อ่า
ค์ จะต้องมีเวลาให้ลูก
ใช
จะต้องมีเว่ลาให้ครอบครัว
อ่า
มีเถอะครับ
ถูก
สนุก
<laughs> ใช่ และผู้หญิงเนี่ยจะต้องนอนตื่นนอนยาวไม่ได้ต้องตื่นทุก3 ชั่วโมง
ใช่
มีเถอะสนุกจริงๆเออ <laughs> ทำงานได้เอาล่ะนี่คือข่าวบันเทิงทั้งหมดนะคะ
นี่ไงเนี่ย ตาดำตาค้ำแต่ทำงานได้นะฮะ
ที่เรามาให้ลงบันทึกประจำวันให้ได้ดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ
ครับ ครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าของเรานะฮะในช่วงของสืบคดีแสบนะฮะเราจะมีข่าวนี่เลยครับ
ค่ะ
ดากันดา
นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ดาการดาคือกระเทยคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงว่าเขากำลังทำโครงการเรามีเรา แล้วก็มีดาราหลายคนเนี่ยหลงเชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคดีนี้กัน
ถูกต้องครับพี่ดาครับ
เป็นยังไงบ้างติดตามกับสน.
แสบแส
แสนแสบ
บ
สน.แสนแสบ